ปีที่ผ่านมามันอาจไม่ดีสักเท่าไรอาจจะเรื่องร้ายไม่เส้ยไปใจในบางวันเนื่ยกับงานและผู้คนเงินทองหายากมากมายจังบางครั้งก็มีความท้ออยู่ใช่ไหมปีนี้จะล่วงเลยผ่านไปอีกปีที่อดทนผ่านความสับสนให้เราได้แกล้งขึ้นทุกวัน เก่งแล้วนะต้องรู้ตัวทุกเก้าวที่เจอนั้นเดินผ่านมันจะสร้างให้เจอสิ่งดีตอนปีใหม่ให้มีความรักรอบตัวได้ยิ้มตลอดเวลาห่างไกลความในลาพบเจอแต่คนจริงใจขอให้สิ่งดีๆอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจะหยิบจะจับอะไรในเงนินในทอง จะผ่านไปมันคืออดีตให้ทิ้งมันจากเก่าจากนี้คือปัจจุบันแล้วันใหม่กานมาไม่มมเล้วได้ยินเพลนี้จะเป็นกำลังใจโดยพ,พรบ<ม>พรบีใหม่สุ้าลสุดใจนะทุกคน